อ้าวแตมแรกมาแล้วแตมแรกมาแลมาละโอ้เก็บอะไรเนาะนิ่งฟังนิ่งพดนิ่งจกคือเกือหุ่นน้ำม,มาอเอ็นหัวสุกอยู่นี้หัวสุกอโดน สุกยู่อันนั้นสูบไม้นี่ซ้ำอีกวันหนึ่งเหลือมาแล้วมาแล้วคุณเอา,า,า <c oughs> โอ้โอมาเห็นเคียอยู่กลางทาง อยู่กลางทางนะครับเห็นทับอิฐละจียิงละบุฮันเอาตะกา่อบประเดียวทัดโบธานาทีโมโมสองที่สักไปไปจิ้งไปเอาเครื่องให้เลยเนี่ยเอดีนละอมาคุยงัน,นงก็เจ็บไปกูได้นะ อ่านตนคายมานะมูอหารพันทะตนคายละคุณสะย่างนี่ย่างมันทาง มาแลเห็นแรนลงมานี้นี่ไก่มานเอาอยองที่นี่บุเดียงแรนมานมันเิดพ่นยิงบึกดีรวจาลงร่มน้าบนมีเด่นมีด้ยวย้องเพรา ่ายเอาหน้ารลานนะใ่าหญ่ามากองเห็นอันนี้ภานีเลยใช่ติดเนื้อิไปอืม ทองมันเอาบึกแดงมันแดงมันมันมนีแ่แหละโอ้ยอยู่กไก่แล้วพวตายนะพกไก่เรียบร้อยแต้มสองมาแล้วแต้มสองโอ้มันมันมีนมนเน่เดียวยิงซามอาวิเจ็บโูโบเดต,ตายแล้ถือกระดม เต็มสองใหม่แล้วโอ้อคันคุบเอาเลยก็จีได้ ยิ่งคูอไก่กพดบูตายดีแดนมาพอดดีมีในพันในพันน้อยเฮ้ย <Okay. S 1> hey. วางไว้กอนหนูนะวางลงว่าคิดดบเลยก็ได้บูเ้ยเห็นวางลงเลยม,มืออมเห็นอ๋อเจ้ามาแล้วมาแล้ว สองเต้มเหรอะสองเต้มอลไรกันเอออ่าบปกแดงหวานนะเปลบอกแดงหวานเลยบ,มบม่มีผิดพลาดอ้ามาเมื่อกี้กับได้ยิงตุลิงนี่บ่คิดว่ามันตุลิงจะมานอนอินอยู่นี่มาเตะไม้บอลน,นึงใกล้ขันด้วยฮะขนันเนื้อฮะมาตุลิงอยู่นี่ ยิงครับหมานให้เจ๊ะเฮ้เอามาเสืรอฟนึ่งยูไบเดบอลกูยิงกี่เฮือมุ่งเนาะโอู้นี่มันถึกดบบถึกกของไม้ก่อนโยนสลต์เออจับเอาหนีิเฮ้ยเจ้าเอาเจ้าบอลเฮามันเตะฮอดยืนซื่อยืนซื่ออย่าเข้าไปขึอนไรเงี้ยเอามาเอามาแล่นโวดมาเสิรอฟพอแล้วพอแล้ว รีอยู่เนิ่นยิงทะลุยิงทะลุอันนั้นทำไม้มาเนี่ยตกล้มันอยู่นี่อยู่สุ่มนี่แหละโอ้มันถึออันนี้คนจะมาบบตายดีว่าจีบอะไรยิ่งย่างเห็นเ้าพุน่นมกทำอิดมันเปลีป่ยนฮะ นี่คือจะถ่ายลายอยู่อยู่ยละถ่ายอยู่นอนละดูแลคนยามละถายบางมูคู่บ้าเอฟซีกับพันหลายเอฟซีน้องนะ ให้บรรยากาศตอนนั้มาพุีสุขพุธิกำลังตกตัวหกตัวหกกินแล้วตกมาแบบนี้กขึ้นตัวหนูไหวกินย่างพุีสุขมาตกล้นลายละตกสะ ว่าห้อยตัวหนูเชี่ยสะบ,บูเห็ดลายไปเลยโน,นบุมี่แล้วว่าตัวหนูนี่เก็เบื้องก็เห็นมีคนมาก่อนกันเลยหมากนี่ร่นลายแล้วมาโอ้หอยหอยตกกี่ลายล่ะมาโน่หน่อยขอคน นี่โคมันเยอะสูงกว่าเนาะเอาทีนี้อยากกินข้าวแล้วยอมดิอย่างเดียวว่ามันสั่นให้เคียดถ้าบงมือแรงนะเสกูลนะ อวานมันดูท่ทานี่เลยค่อต้นกลินหวเนาะวานกินแก่นไม่รู้เหมือนหวายจะไปขึ้นต้นเือนนอนเฝ่าเนี่นนนนมือแรงโมมีโคมแลนอนเบิ่งเนี่โอม้มีมีพรมเขามานั่งอ่ะ

โอ้กินหลายเนาะมีต้นเดียวม่้องอืมต้นนึงอยู่ร่มพุ่มปไปแล้วอยู่ยนี่แหละโอ,โอ้มากำลังล่นโอ้โอคนมานางละคนมานางตอนนั้น นี่ว่าบ่มีผู้ใดมาบ่ท่านั้นบ่2คนบ่ขอยายบนขอยายบนนางนางนีบ่เห็นนเอ้ยนงพูดบนนางเิงดลุกดงนางมันสิไปเห็น ตกน้ำเขาตกสตกสะมาโอ้แล้วโคมมาสองอันเพ่อันหนึ่งขมทหารน้อยโคมมาอ่บเป็น เซืรอนหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปจะถ่ายคักๆละคลิปนี้อตอนนางฝ้าก,ก็หกบหอกหอกบ่อขึ้นมีคนกวนลายแล้วก็รๆหอกแดงหองอ้อมเนี่ย ปกติกดบวกขึ้นถ้าบางังพี่สองลนะบังตอนสับจะเปลี่ยนะเด้อคลิปกระถ่ายบอกักไปเลยบอกสมมูลแบบคือข่าวถ่ายกับเบิ้งน้ำเดียวไปจีคอมเมนต์ติกะว่าเฮาโรทรศั์ถ่ายเนาะโทรศั์ตัดบอกักไปนวันเนี้ย หอกกับโมขึ้นโมบบเห็นทายตอนหอกขึ้นลายวิปีทายตอนหอกขึ้นลายปีกาเนี่ยขึ้นลายปีนี้ขึ้นถ้าเบื้งเทือนะสุดนะเออมันมากลนหลายๆมันบานเห็นหมดเลยเนาะคลิปครประมาณนี้แหละมาเจอคนเขาเลยปีที่อยู่ตอนเศร้ากับปีที่อยู่บางติดตามถ้าติดตามคลิปหนน้าะ เกลับคืนแ้นพิดแผนพอได้กินนึ่งโมงจ็งมงอะนึ่งโมงย่งแล้ว่จบนอนสองตัว